รอยไทยไอเดีย
สวัสดีค่ะ รอยไทยไอเดียวันนี้อยู่กับหวานๆนะคะ แหมเมื่อกี้เห็นเมนูกุ้งย่างในหนังสือน่าทานมากๆเลยค่ะ นึกถึงเวลาไปทานริมทะเลตอนเด็กๆเลยทีเดียว แต่เดี๋ยววันนี้หวานๆจะทำเองนะคะ ด้วยวิธีง่ายๆสไตล์อินเดียกับเมนูกุ้งย่างซอสผัดผงกะหรี่เป็นยังไงไปทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ กุ้งย่างซอสผัดผงกะหรี่มาทำกันเลยดีกว่านะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็วอร์มกระทะให้ร้อน แล้วก็ใส่นี่นะคะน้ำมันมะกอกลงไป ที่เราเลือกใช้น้ำมันมะกอกเนี่ยเพราะว่ามันดีต่อหัวใจมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชม ทีนี้เราก็มาเตรียมกุ้งนะคะ วันนี้เราใช้กุ้งลายเสือนั่นเองนะคะ ปรุงโดยการนี่ค่ะเอาเกลือลงนะคะ แล้วก็พริกไทย วิธีการเลือกกุ้งนะคะ จะบอกว่าง่ายมากเลยก็คือ หัวตัวหางติดกัน ตัวงอลำตัวใสนะคะ แล้วก็เปลือกเงางามค่ะ คลุกเคล้า ควันขึ้นแล้วนะคะ แสดงว่ากระทะร้อนจัดแล้ว เริ่มย่างเลยค่ะ เวลาเราย่างเขานะคะ ง่ายๆ ถ้ากระทะร้อนก็นับ1ถึง20นะคะ แล้วก็กลับด้านค่ะ โอเค 20 แล้วค่ะ กลับด้านกันเลย สีสวยน่าทานมากๆเลยนะคะ โอเค ระหว่างนี้นะคะ เราก็ลงมะเขือเทศราชินีลงไปด้วยเลยนะคะ มะเขือเทศนี่นะคะ เวลาเขาโดนความร้อนเนี่ย เขาจะคายรสที่เป็นหวานกลมกล่อมออกมา เจ้ารสเนี่ยค่ะ มีชื่อว่าอูมามิ หวานเพิ่งรู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าไป search อ่านตอนแรก เอ๊ะ มันแปลว่าอะไรอยากรู้นะคะ ก็เลยไป search อ่าน อ๋อ อย่างนี้นี่เอง มันคือมะเขือเทศเวลาโดนความร้อนค่ะ โอเค เอาทั้งหมดขึ้นพักก่อนนะคะ ความอร่อยของกุ้งนะคะ ก็คือข้างนอกเนี่ยนะคะ เขาจะมีความกรอบค่ะ ส่วนข้างในเนี่ยเขาก็จะฉ่ำๆหวานๆอยู่นะคะ แสดงถึงความแบบ juicy ชุ่มฉ่ำมากเลย เอาล่ะ เดี๋ยวเราเบาไฟเล็กน้อย แล้วเราก็จะมาทำน้ำซอสกันนะคะ ขั้นแรกค่ะ เราก็ต้องใส่พระเอกของเราค่ะ รอยไทยซอสผัดผงกะหรี่ค่ะ 1 ช้อนนะคะ เราผัดให้ซอสของเราเนี่ยนะคะ คายกลิ่นออกมานิดนึงนะคะ แล้วก็รสชาติ เร่งไฟขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำอุ่นนะคะลงไป สักประมาณ 3 ช้อนโต๊ะก็พอค่ะ จากนั้นก็คนให้ละลายเข้ากันค่ะ เอาละค่ะ ละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วนี่นะคะน้ำของตัวกุ้งแล้วก็มะเขือเทศเข้ามาผสมกับซอสแล้วด้วย ใช้ได้เลยค่ะ มาจัดจานกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชม เอาซอสลงก่อนเลย โอเค เอากุ้งวางนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราใช้เซอรี่นะคะ หรือว่าขึ้นช่ายฝรั่งค่ะ เพราะว่ามันสามารถทานสดๆได้ ถ้าเป็นขึ้นช่ายไทยเราต้องมาทำให้สุกก่อนนะคะ ต่อด้วยต้นหอมซอยค่ะ เรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชม กุ้งย่างซอสผัดผงกะหรี่ค่ะ กลิ่นหอมน่าทานมากๆคุณผู้ชม และนี่นะคะสวยด้วยเหมือนที่เสิร์ฟในร้านอาหารเลยนะคะ แต่ใครจะรู้ว่าเราทำทานเอง เห็นไหมคะ แค่มีรอยไทยซอสผัดผงกะหรี่ ก็ทำจานนี้ได้สบายๆเลยค่ะ และเดี๋ยวคราวหน้าหวานจะเอาเมนูอะไรมาฝากต้องติดตามนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ร้อยไทยไอเดีย
Ampolfood The Healthy Taste.